กลับมาตากันแล้วนะครับหน้าวันนี้ กับผมกับบิว แม็คโคร วันนี้ กวาดป่ากับกวาดป่า อันนี้ไม่ใช่กวาดเป้านะครับกวาดอะไรกว้าง กายกับกายไม่ใช่กายหรือเป็นวัด น้ำมูกกระลอ มีโยลูกปีต้องคนนะลูกปีมาลูกปีก๊อฟมาโยเพื่อน นี่ต้องรายครับ <coughs> ดินต้องราย กว้างอีกมันเลยแต่ว่าอย่างไร ยังไม่มากเลย ครับ อันนี้บอกว่า เจ้าดินว่าแกแบบไม่ปักแกว่าเป้าไว้อะไรแกได้ใจนะครับ ลูกหญ้าเลย ก็เลยว่าขุดกว้างครับ ก็ อย่างดินได้แบบนี้ครับที่เป็นป่าเนี่ยเป็นป่าปูป่าแบบนี้นะครับนะ ถ้ามาติดต่อได้นะครับนะติดต่อ ตะกี้ยิงได้นะครับนะ กับรับปลามันนะครับปลารกปลาเดี๋ยวไม่รกไหลครับปลาได้ครับ ว่าตามชั่วโมงนะครับนะไม่ใช่โมงไม่ใช่ได้ตามชั่วโมง ตามเวลา เนี่ยครับ หน้าคืนก็แบบว่า ตาก่อยเป้าเลยครับไม่รู้แกว่าไม่รู้ว่าเป้าต่อร้อยนะวะ นะกว้างไปเลย แต่ถ้าว่ากว้างแล้ว ดินมันจะหลุมไม้ ก็ตอนไม้นี่เปื่อย หลุมกับบอกกันหลุมกับหลุมมั่งนะครับไม่ได้กับหมานะครับนะ แต่การนี้ลูกหญ้านะครับ ลูกหญ้าพอถึงเวลาครับปล่อยหญ้า สมมติว่าวันหญ้าเป็นหญ้าปั้น <coughs> หญ้าว่านนี่ครับพอรับปากกา มันก็ไม่แตกทุกใจไหมใจไหมก็ เอาใต้นะครับมันได้กลบๆที่ว่ามันยุบมั่งเล็กน้อยนะไม่หมากไม่ได้กับหมาก แต่ถ้าว่าคิดว่ามันไม่ยุบเลยมันเป็นไม่ได้ครับมันยุบไปแล้วแต่ก็ไม่หมากแค่นั้น แต่ก็ขุดไม่ใหญ่ลุ่ม นี่ไม่ใหญ่ลุ่มมีใหญ่ลุ่มมีอันนะ โป ด้วยนะแต่ว่าเราขุดกว้างแรงครับ มันลุ่ม มาครับ แต่นี่แต่ว่าเพียงแต่ตีป่าเฉยๆนี่ประมาณนั้น ตามที่จมูกไว้ได้นะครับ แต่ว่า กวาดป่านะ แต่ว่านี่มาเที่ยวเวลากับว่างนิดหนึ่งกัน แต่ว่าเที่ยวเวลากับว่างนิดหนึ่งกัน ไม่ต้องไปจ้างรถไถเปิบนะครับนะไม่ต้องไปจ้างรถไถมากวาดมาเป้ามา กายโอกแล้วก็ ถึงแม้นะครับนะเพราะว่าถ้าว่าไม่กู้ ก้าวของไว้แล้วนี่รถไถก็ทำอย่างนี้นะครับนะ ถ้าว่าไถทำได้ไหมครับถ้าว่านี่ก็ทำได้ครับแต่ว่า มันเป็นบางพื้นที่ครับพื้นที่นี่น้ำมันเจกันเลยครับนะ ซึ่งกันเลย ผมฟัง แต่ถ้าว่าเพื่อนว่าใกล้ที่ว่า มีพื้นที่ที่ว่าไม่เปียกน้ำตั้งปีนะครับนะคือน้ำไม่เจอะไรกันนั้นนะ ก็สามารถเก็บไว้เผาได้ เพื่อว่าเคยตัวว่าดินนี่ยุบมากกว่าดูมันนี่ ตามผมนะครับนะ ยุบไม้ยุบกับยุบแต่ไม่มา โอ้ ผมด้วยบอกว่า ผมคุณลุ่มไม่เติมนะครับนะเนี่ยอย่าลุ่มประมาณนี้ไม่เติม เนี่ยพูดแต่เรื่อง ว่างเลย อยากต้มดิต้ม ต้มเรือกันเน้นกันนะครับนะเน้นนักตีต้องตีเดินยับ แล้วก็ดินปูไม่ก็ไปแล้ว เพื่อให้มันอยู่ ตัวครับนี่แพ็กปักเดี๋ยวบอกเปื่อยไปกัน มันก็ไม่ลงดีเดียวครับนะมันจะลงไปดีเป็นดีนะลงไปมา ตัวมันเน้นอยู่แล้วเราไปพยายามเจเน้นเหมือนกันเลยครับนะ ถ้ามันได้ร่วมเลยครับไม่เดินเจนี่มันลงมาเลยนะครับบอกว่ากัน เจนี่ผมเจทางไม้ทางดินเดินเน้นกันแล้ว มันลงมากนะครับแต่ไม่มา เนี่ยเพื่อเคยยังพื้นที่ ที่ว่าเป็นป่าปูอยู่บ้านเรากับกม่วงก็ไอ้ต้นแบบนี้นะครับนะติดต่อได้นะ ครับตั้มครับตั้ม ลิ้นนี้ก็ มาเปลี่ยนก่อนครับพอแต่เดียวก็ขอปลายควันเกี้ย แดงให้มันเบื้อ การสามารถ ทำไมก็ได้ทีนี้ นี่ครับ รอบนี้ครับ สวัสดีทุกคนกันนะครับนะที่ก้าวมาเลย ตอนนี้ผมมาทำอยู่เรื่อยๆครับไม่ถึงกับไม่อ่านไม่ถึงกับนี่แต่ทำไปเรื่อยๆ ก้าวคนที่ก้าวมาจมที่ก้าวมาเลยคลิปนี้เนี่ยครับ ว่าการนะครับแล้วก็ติดตามกันนะครับนะ เพื่อคลิปหน้าผมไปทำงานที่ว่า ไปตรงกับ ก้องเคยกันไม่ไหวก้องปีก้องนาก้องลุงก้องเคยกันไม่ไหวนะครับนะ ตีกี่ตั้มแบบนี้นะครับนะ การได้เลขคนว่าก็ตั้มแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นแล้วนะ แล้วก็ติดตามไปแล้ว นี่ครับรกนี่ครับ เนี่ยแบบนี้ต่างแปลงเลยต่างกล้องรายเลยปลานี่ปีนี้กว้างมาเลย กว้างกว้างมาเกนั่นเลยสัน แล้วว่าไปของเราเลย นี่